มีไว้แค่ขยับ
สัตว์เหี้ยลำพังแม่เป็นขอทานบริษัทมาขอตังค์กูเดี๋ยวโดนกูเตะหัวทิ่มเนี่ยเหี้ยมึงเอาไปเหี้ยหม่ำฮะฮะ
ปากแค่แค่ขยับที่
เอ้ย
ปากเขามีไว้แค่ขยับไอ้เหี้ย
เสียงกูไม่ขึ้นสักคำไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
เหี้ยสมพู
มึงเป็นอะไรอ่ะไอ้เหี้ยออริติกำเริบปะเนี่ยไอ้เหี้ย
สมพู เฮ้ยเหี้ยมึงไม่พูดอะไร
โคตรห่าเหี้ยไอ้เหี้ยตัวตลกนะมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวตลกมาทำเสียง
เอา
ไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ยเด็กโรบอกไอ้กระจอก
เหี้ย
คุยไอ้เหี้ยกุ้ยตามซอยนะมึงไอ้สัตว์อะ เอาปะเนี่ยไหนเพื่อนมึงอ่ะไหนเพื่อนมึงอ่ะไปเรียกเพื่อนมาช่วยดิไอ้กระจอกเหี้ยกูรู้ตัวคนเดียวไม่ไหวหรอกเหี้ยกระจอกไอ้อารมณ์นะมึงไอ้เหี้ยใครเขาจะเอามึงครับไอ้เด็กเหี้ยฮะ เอ้ยเนี่ยพ่อมึงไอ้เหี้ยใบ
อ้าวมาดิมาดิมาดิเดี๋ยวรอรอรอกูเรียกก่อน
มาดิแม่มึงไปเรียกเข้ามาดิมาดิมาดิไปเรียกเข้ามาทั้งหมดเลยกูให้มึงแบบมาลุมกูแบบยี่สิบกว่าตัวมาดิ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  สัตว์ดิแม่ ไปเรียกเข้ามาให้หมดเลยบาเพื่อนมึงอ่ะ
หรือว่าจะไปเข้าไปเข้า แอลคิว
ไหนคนไหนเพื่อนมึงคนไหนเพื่อนมึง
ปะล่ะ อยากอยากอยากจะเจอใน แอล คิว อ่ะ
แอล คิว พ่อ แอล คิว แม่มึงไงเหี้ยมามาเรียก เข้ามาดิเหี้ยอะไรมึงไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องครับอย่าแถดิ่งอย่าตอแหลดิ่งไปดิมยองเหรอตอแหลยังเลยสัตว์ฮะฮะไหนเพื่อนมึงอ่ะไอ้เหี้ยไหวปะเนี่ยไอ้เหี้ยต้องเรียกเพื่อนนะมึงไอ้เหี้ยไอ้เด็กกระจอกไอ้เหี้ย ลำพังแม่ยำยามเลยเหี้ยไอ้หม่ำคุยบ้านก็จนนะมึงบ้านสังกะสีของมึงอ่ะใครเขาจะทำอะไรมึงได้ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจนนะมึงไอ้สัตว์ ไหนเพื่อนมึงอ่ะเฮ้ย
โตร้องสิบนาทีเลยมึงมึงมึงมีมึงมีงานทำหรือยังเหรอไอ้ควายเอ้ย
เออกูก็มีดีดีกว่ามึงอะที่แม่เป็นขอทานไอ้เหี้ยไปขายยาบ้าครับไอ้เหี้ยกระจอกไหนเพื่อนมึงอะไปเรียกมาดิกระจอกมาดิ
โอ้โห
มาดิมาดิมาดิโถพ่อมึงอะโถพ่อมึงไอ้ดำมาดิไหนเพื่อนมึงอะไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยแก๊งจนแก๊งกุโรกุโสอ้วนดำนะมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเตี้ยไอ้สัตว์มาดิ กูรอนานแล้วไอ้เหี้ยหม่ำมึงเอาปะเนี่ยฮะ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยน้อง
เท่ากับแม่มึงอะกูก็ไม่แก่เหมือนแม่มึงหรอกไอ้เหี้ยงอกไอ้หัวขาวไอ้สัตว์ฮะฮะ
เหมือนมึงเลยอ่ะโอ้โห
เอาปะเนี่ย โอ้โหพ่อมึงไม่เคยดูด่าเลยเหี้ย
โอ้โคตรดีใจเลยโอ้โห
โดนกูด่าจนเออเหรอไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยเอาที่เด็กกับเริ่มนะมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหม่ำหน้าตามก็ทุเรศทุลังนะมึงเพื่อนมึงอะไหนอะไหนเพื่อนมึงอะถามจริงเพื่อนมึงตื่นยังไงไอ้เหี้ยแม่
ไอ้ที่เจอผู้ชายโคตรดีใจเลย
เอาไอ้กระจอกฮะกูถามจริงไอ้เหี้ยหม่ำเพื่อนมึงอะเรียกมาดิเรียกมาดิกูให้ทั้งหมดเลยไอ้สัตว์เอาเปล่า ดูถ้าเป็นมาพิมพ์ ดี เอ็ม กูมาบอกอะไรเนี่ยขอหนึ่งหนึ่งพ่อมึงอะ กูกับคนที่ด่ามึงอะมีปัญหาอะไรป่ะคล้องเมื่อไหร่ไอ้เหี้ยหม่ำมาดิ ไอ้เหี้ยมาบอกกูหนึ่งหนึ่งเขาก็รอฟังกันอยู่เนี่ยมาดิเปิดมาดิ เอาบ่ เฮ้ยแต่พ่อมึงใช่ใบ เงียบเหี้ยวะไอ้เหี้ยใบเบ๋อไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยจน อ๋อไอ้เหี้ยจนเงี้ยพ่อมึงอะเฮ้ยเนี่ยพ่อมึงอะ ว้าเงี้ยพ่อมึงอะเหี้ย แมวแมวอ่านไปอ่านไป ไหนเพื่อนมึงอะ ไอ้เพื่อนมึงอะไอ้มัม
กูหาอยู่ หาอยู่หาไม่เจอ
หาอยู่เอ้ยกูถามจริงมีเพื่อนเหรอไอ้หม่ำฮะอารมณ์ไม่เห็นมึงอะเหี้ยตัวคนเดียวนะมึงไอ้เด็กข้างซอยเหี้ย
กูไม่เจออารมณ์
แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ลำลำพังมึงมึงจะเป็นคนข้างถนนไม่ใช่เหรอเหี้ยไปช่วยแม่มึงเก็บกดขายไปเหี้ยไม่ต้องมานั่งด่า
และไม่ใช่ลำลำพังมึงจะเป็นคนข้างเลยไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยไม่ช่วยแม่งเก็บคนขาย กูนาย เหี้ยหมับ
ฮะ มาถามตรงถามมาโย่ไอ้เหี้ยทั้งที่ลำพังมึงจะเป็นกุ้ยข้างซอยสัตว์
อะไรอะไร อะไรอะไรบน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 ที่อะไรควายเอ้ย
ไปช่วยแม่มึงเข็นรถขายน้ำปลานะไอ้หม่ำไอ้เหี้ยลำพังยังจนเลยที่กระจอก
จริง
เลยที่กระจอก
เอ้ยไมค์กระจอกไอ้เหี้ยไมค์สะท้อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่จอกไอ้เหี้ยไม่ท้องไอ้เหี้ย
ไอ้ไมค์กระจอกไอ้สัตว์
จอกไอ้สัส
เอาทำไมอะกูเล่นในโทรศัพท์อะมึงจะทำไม
มีมีมีปัญญาป่ะ
มีปัญญาบ้าง
ไม่ได้โทรศัพท์พ่อมึงอ่ะโทรศัพท์พ่อมึงอ่ะ
เล่นโทรศัพท์พ่อ อ่ะโทรศัพท์พ่ออ่ะ
กระจอกไอ้เหี้ยโทรศัพท์มึงใช้ดูแลโนเกียไอ้สัตว์ฮะกูถามจริงไงกระจอกไอ้เหี้ย
กระจอกไอ้เหี้ย แค่รู้แหละโนเกียไอ้สัตว์นะจริงกระจอกไอ้เหี้ย
อะไรอะไรอะไร
นั่นมึงเนี่ย
นั้นมึงไอ้โจรไอ้เหี้ย
ไอ้โจรไอ้เหี้ยอะไรพ่อมึงอ่ะอะไรพ่อมึงไอ้ติ๋มไอ้สัตว์
พ่อมึงไอ้ติ๋มไม่สัตว์
โอ้ยอยากโดนนอกจอชิบหายเลยว่ะ
นอกจากพ่อมึงอ่ะ
เราจะ
นอกจากพ่อมึงอ่ะนอกจากพ่อมึงอ่ะ
ปากของมันมีไว้แค่ขยับ เออเออ
นี่เอาเอาเอา location มาดิไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยไอ้กระท่อมเล็กๆของมึงอ่ะกูไม่ไปหรอกครับไอ้เหี้ยไอ้ชั้นต่ำกูไม่ให้ค่าครับ
มาดิ จอก ไอ้เหี้ยชั้นต่ำก็ไม่ค่า
เออไม่ต้องมานั่งเจอบอกไม้นะไม้กระจกเข้าไปกระจอกกูไม่ให้ค่ามึงครับ
อะไรไอ้ขี้ข้าเหี้ย
ไม่กระจอก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหม่ำกูเป็น
กากชิบหาย
ครับไอ้เหี้ย
ที่โลครับไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
มามานอกจอกับกู
จอกไอ้กระจอก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยในกระจอกแต่ไอ้เหี้ยทำไมไปเดินด่าเขาพูดถึงกระจอก
มามามา มานี่มานี่มามานี่มา
กระจอกได้ที่ทำ
ใครเขาไม่ได้สักตัวไอ้เหี้ยกระจอกเนี่ย
นี่มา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 นี่
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ กูนั่งด่าไปครับไอ้เหี้ยที่นั่งเบิร์นลิ้นใส่กูไอ้เหี้ยกระจอก
คุณนั่งขับครับนี่นะที่ไหนกูยิ่งกระจอก
มันเป็นไรมันบ้ามันบ้าฮะฮะ
ขำเหี้ยอะไรเต็มไหมเนี่ย มึงเต็มไหมเนี่ยขำเนี่ยฮะ
เออเนี่ยเออเพื่อนพวกพวกกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชั้นต่ำ
เฮ้ย เพื่อนพ่อพวกกูเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชั้นต่ำ
มันเหมือนมึงหล่อไอ้เหี้ยไม่ไม่เต็มหรือเปล่ามึงอ่ะฮะ
มึงมึงหลอกไอ้เหี้ยไม่ไม่ได้หรือเปล่ามึงอ่ะ
เนี่ยฮะฮะ
เหมือนมึงเลยชั้นต่ำอะ
ฮะ
พวกขี้ข้าไร้ไร้บ้าน
เอ้ย มึงไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยข้างความแล้วพูดตามกูครับกูไม่ให้ครับกับเหี้ย
มึงไอ้กูยี่ข้างคนแล้ว
โอ้
กระจอกกูมาด่ามึงก็บุญขนาดไหนเหี้ยหม่ำฮะ
ไม่ครับ ยี่กระจอกกูด่ามึงก็มึงขนาดไหนก็หม่ำฮะ
มาบอกกูหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยมานั่งเถียงกูเดินคำกระจอกความกระด่าบดีเหี้ยกระจอกความไม่สู้กูที่บ้าไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยหม่ำควายหน้าตาเป็นมึงนะมึงไอ้ชาติมึงเปิดบดีเหี้ยหม่ำฮะ
มาบอกกูหนึ่งหนึ่ง กูได้ทำเพื่อจอกความกระดาษยี่กระจอกความไม่สู้ได้ป่ะยี่กระจอกยี่หม่ำมึงควยนะมึงก็เป็น มึงไอ้จัดเปิดยี่หม่ำ
ไอ้ทุเรศไอ้เหี้ย
ไอ้ทุเรศเหี้ย
ไอ้เหี้ยอ้วนไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไขมันไอ้
ไอ้เหี้ยอ้วนไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้เราร้องกู
สัตว์ฮะ
มันในสัตว์ฮะ
อ้วนเลย
อะไรกูได้ว่ามึงอาจจะบอกไปเจอนอกจงนอกจอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระท่อมนี้ของมึงอะลำพังยังจนหรือที่กระจอกไอ้เหี้ย
อะไรได้มึงอ่ะบอกน้องน้องน้องไอ้เหี้ยถ้าไม่ของมึงอะทำไงโดนจ่อไอ้เหี้ย
อยู่ข้างถนนใช่ป่ะมึงอะไอ้เหี้ยกูเห็นไปนอนกับหมา
อยู่ว่ามึงอะ
ทำไมแค่กระจอกก็ทีนี้แหละนะเก่งแต่ปาก
เลยสัตว์ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เก่งแต่ปากปากมีไว้ขยับ
มีแต่ปากพ่อมึงอะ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 รู้สึกพ่อมึงอะปากแม่
พ่ออ่ะพ่อ พ่อ
ปากมีไว้แค่ขยับ
มึงอะฮะ หนึ่งพีเอ็กพ่อมึงอะฮะฮะ
ปากมีไว้แค่ขยับไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
มันพูดพ่อมึงอะมันพูดพ่อมึงอะเถียงหาพ่อมึงเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องพูดกูเหม็น
มันเหงาพ่อเฮ้ย
เฮ้ยมึงเถียง ผู้ใหญ่หาพ่อมึงไอ้ดำไอ้เหี้ยไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพียงเพียงพ่อไปทำไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มาดิมาดิมาดิใช่ไหม
เฮ้ยกูเหม็นปากไอ้เหี้ย เหม็นปากเหม็นปาก
เป็นปากแม่มึงอะเป็นปากเตงไอ้เหี้ยนี่ไม่แปรง
แม่มึงเป็นปากเอง
ไปแปรงฟันไปฟันเหลืองเหลืองเต๊อะ
ฟันเขาไปกระจอก ไอ้มันเป็นปากเด้งเว้ยไอ้เหี้ยกระจอก
ไอ้มันเป็นปากเองเว้ยไอ้เหี้ยกระจอก
ฟันเหลืองเต๊อะ
มาดิมาดิเอาปะล่ะหนึ่งหนึ่งพ่อมึงถามจริงมึงกับคนไหนวะไอ้เหี้ยกระจอก
ไหนวะไอ้กระจอก
มึงสู้เขาไม่ได้สักคนหรอกเหี้ยมึงเป็นที่โหลนะเหี้ยกระจอกไอ้ปลายแถวนะมึงไอ้หม่ำไอ้เหี้ย
เหี้ยเป็นที่โหลได้กระจอกไอ้ปลายแถวนะมึงไอ้หม่ำไอ้เหี้ย
หม่ำพ่องเนี่ย
อะ แล้วไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้จนไอ้เหี้ย
แล้วไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้กระจอกไอ้โจรไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบ้านเข้านาไอ้เหี้ยไอ้เด็กอีสานบ้านเฮานะมึงไอ้เหี้ยกระจอก
ไอ้บ้านเข้าหนาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอีสานบ้านเขานะมึงยี่กระจอก
หาจังวะไอ้เหี้ยหม่ำไอ้เหี้ยตัวตลกนะมึงไอ้สัตว์
ตายจังวะ
ขำเหี้ยเลย
อ่ะทำอะไรกูได้นะมึงไอ้เหี้ยแต่เพื่อนมึงอะไปเรียกว่าดิไอ้เหี้ยกระจอกไม่มีเพื่อนจะไปด่าไอ้เหี้ยอโลนไว้เพื่อนเขาไม่เอามึงหรอกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยสู้กูไม่ได้สักตัวไอ้สัตว์
ไอ้สัส ไอ้กระจอกไม่เพื่อนจะด่าอารมณ์เพื่อนเขาไม่เอาหรอกกระจอกไอ้เหี้ยกูไปทั้งตัวไอ้สัส
อ้าวก็ชอบตัวคนเดียวอ่ะ
เออ
ฮะ
เออตัวเดียวเออก็มึงมันไม่มีเพื่อนไงไอ้ควายเขาไม่เอามึงหรอกไอ้เหี้ยกระจอกเพราะมึงไม่มีเพื่อนไอ้ควายมึงเลยโลอยู่งี้ไงไอ้เหี้ยกระจอกเนี่ย
ตัวเดียวมึงไม่เพื่อนไงควาย ไม่เอาหรอกที่กระจอกไม่เพื่อนมีความ กินอะไรที่กระจอกเนี่ย
ไอ้เหี้ยเน่าไอ้ควายหน้าตาก็
ไอ้เหี้ย
โอ้กู
ทุเรศทุรัง
เพื่อน
ฮะ
กูเพื่อนอย่างเยอะ
อะไรเพื่อนเยอะเหี้ยอะไรมึง
อะไรเพื่อนเหี้ยอะไรมึง
ไหนไหนเพื่อนมึงอ่ะไหนเพื่อนมึงอ่ะไปเรียกมาดิมาดิทำอะไรทำอะไรกูได้ฮะทำอะไรกูได้ฮะไอ้หม่ำ
อะไรอะมึงนั่งเล่นอะไรกันมึง
ได้นะไอ้หม่ำ
มึงมึงก็เก่งแต่ปากงี้แหละ
เหมือนมึงอ่ะเหมือนมึงอ่ะชิกกระจอก
เหมือนมึงอ่ะมึงอ่ะที่กระจอก
จะไปเป็นโปกข้างบนนะมึงชิกกระจอกบ้าเนี่ย
บอกคนมึงจ่อพ่อเนี่ย
บอกเก่งแต่ปากพ่อมึงอ่ะฮะ
กูอยากกระทืบ
จะปรับพ่อ
มึง
เก่งพ่อเก่งแม่มึงอ่ะเก่งพ่อเก่งแม่มึงอ่ะฮะเก่งแต่ปากพ่อมึงอ่ะที่อยู่แม่มึงอ่ะ
เอาที่อยู่มาเอาที่อยู่มา
พ่อ
กูไม่ไปบ้านกระท่อมเล็กๆของมึงหรอกไอ้เหี้ยกระท่อมคุณยาย
ที่อยู่มาดิที่อยู่มาดิ
ของมึงไอ้เหี้ย
เน่าๆไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกเอาปะล่ะ
ยายเน่าๆไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกเอาละ
โอ้เหี้ยแต่ละปากแต่ละจอ
ลำพังมึงจนเลยเหี้ยหม่ำไอ้เหี้ยหน้าตาเลยนะมึงไอ้เหี้ยเสียงก็อ้วนไอ้สัตว์
เหี้ยหมาที่นั่น เหี้ยเสียงก็อ้วนไอ้สัส
มาเนี่ยฮะไหนคนไหนเพื่อนมึงฮะ
คนนี้อ่ะคนไหนคนไหนเพิ่มครับ
คนไหนเพื่อนมึงฮะไอ้เหี้ยกระจอก
คนไหนเพิ่มฮะไอ้เหี้ยกระจอก
เอาก็กำลังหานี่ไงมาดิมาดิ
กำลังหาไอ้เหี้ยนี่มึงเพื่อนนะมึงไปขอร้องคนอื่นเขาไปช่วยมั่วนะมึงไหนคนไหนเพื่อนมึงไอ้สัตว์ใครเขาจะช่วยมึงเขาไปเหี้ยกระจอกฮะ
ไอ้เพื่อนมึงเดี๋ยว จะช่วยเขาพี่กระจอกนะ
เอ้ยแกถ่ายไม่เป็นหรอไอ้เหี้ยกระจอกเฮ้ยต้องให้เพื่อนช่วยไอ้เหี้ยที่เกาะเพื่อนมันอยู่ไปวันๆครับพี่กระจอกไอ้เหี้ยทำเหี้ยไม่ได้นะมึงไอ้เหี้ยกระจอกใครเขาจะเอามึงครับเป็นเด็กเหี้ยฮะ
เพื่อนช่วยที่กรอบเพื่อนอยู่เป็นพันพี่กระจอกเหี้ย ไอ้กระจอกไอ้ขอเจ้าเป็นไอ้เหี้ย
เอาไปเนี่ยหนึ่งหนึ่งพ่อมึงอะฮะ
เอา พ่อกันหลัง
เวลา
อ่ะอ่ะอ่ะหนึ่ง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 
หนึ่งพ่อมึงอะหนึ่งพ่อมึงอะไหนไหนมึงทำอะไรกูครับพี่กระจอกฮะมึงทำอะไรกูมึงจะต่อยกูเหรอฮะมึงจะปืนฉีดน้ำยิงกูเหรอฮะยิงกระจอกฮะ
พ่อ พ่อไหนไหนมึงทำอะไรกูครับพี่กระจอก กูไม่ต่อยกูหรอกยกปืนน้ำยิงหัวยิงกระจอกนะ
มาบอกกูบอกเอาปืนเอาปืนมายิงกู
เขาบอก
เออแม่งนอกจอได้นะครับอย่ามัวแต่เก่งแต่ปากในจอ
ไอ้เหี้ย นอกจากพ่อมึงอะไอ้เหี้ยจนไอ้เหี้ยจนนอกจากพ่อมึงอะ
จนไอ้จนกับพ่อ
เอาโลมาดิเอาโลคิซ่ามาดิมาดิ
เป็นพ่อไงเหี้ย
พ่อมึงผู้ด่าพ่อมึงไอ้ดำผู้ด่าพ่อมึงไอ้ชั้นต่ำพ่อมึง
พ่อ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 
เอ้ยไอ้ผู้ด่าแม่มึงชี้กระจอกเหี้ยกับคอนน้ำมึงชี้กระจอกเหี้ยไม่มียาคิดเองนะมึงไอ้สองชั้นชั้นต่ำนะมึงไอ้เด็กเหี้ยมึงเข้าใจป่ะฮะ
จอก นี่ก็มึงไอ้สอง เกี่ยวกับ
มึงจะด่ากูว่าชี้กระจอกเหี้ยกูไม่กูไม่ได้เก่งในเกมแบบมึงครับไอ้เหี้ยแก๊งโลบอกครับมึงไอ้เหี้ยแก๊งกระจอกแก๊งโลบอกอ้วนดำขาสั้นนะมึงไอ้เหี้ยกระจอกดูกูเบสนะมึงไอ้เหี้ยเตี้ยไอ้สัตว์ฮะ
โอ้ยจอกไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เก่งอะไรเกี่ยวกับมึงไม่ใช่แก๊งลงมึงไอ้แก๊งกระจอกแก๊งลง ทำขา มึงกระจอกมึงเหี้ยที่ไอ้สัตว์นะ
ฮะ
มึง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 หัวร้อนสติแตกอะไรของมึง
เอ้ยเอ้ยบอกกูหัวร้อนไม่เหมือนมึงไอ้เหี้ยโดนกูด่าจนติมาจนเออไปเลยไอ้เหี้ยกลายเป็นใบ้ใบ้เบ๋อไอ้เหี้ยจะไปด่ากูนะไอ้เหี้ยหม่ำไอ้เหี้ยมาบอกกูหนึ่งหนึ่งครับไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยมาดิ
ไอ้ที่เรา ตีมาเออไม่ได้ที่เราไม่ไม่เบื่อไอ้ที่จะไปด่ากูได้ที่มา พี่กระจอก
สติแตกสติแตก
มึงคิดว่ามึงเก่งมากเหรอไอ้เหี้ยดำฮะไอ้เหี้ยชื่อมึงก็อ้วนดำแต่มึงเตะนะมึงไอ้เหี้ยฮะ
เยอะเก่งมากเลยไอ้ดำนะไอ้ ชื่อมึงก็ดำแต่ไม่ได้มึงไอ้เหี้ย
อ๋อ ไอ้เหี้ยลำพังยังจนเลยกูให้มึงจนที่สุดในโลบอกเขาไม่ใช่จะไปเปิดคนอื่นไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยแก๊งอ้วนดำขาสั้นนะมึงเอาไปใส่แม่งกูไม่ไหวแล้วบ้าฮะ
ไอ้เราไม่จน ที่สุดในโลก เปิดคนอื่นกระจอก ทำขาสั้นมึงก็ไปใส่แม่งไม่ไหวแล้วบ้างนะ
ฮะมึงเอาว่าไอ้เหี้ยกระจอก
โอ้อยากโดนนอกจอมากกว่าเลยแม่งกินแต่ปาก
พ่อมึงอะกูไม่ไปกระท่อมเล็กๆของมึงหรอกไอ้เหี้ย
เออว่าไปทำอะไรของมึงหรอกไอ้เหี้ย
ฮะ
ฮะ
มาเนี่ย
มาดิมาดิ
มาเนี่ย
มาดิพ่อมึงอะ
มาดิพ่อมึงอ่ะ
เอาปะล่ะ มึงกวาดอยู่นะไอ้สัตว์มาดิ
เดี๋ยวดิไอ้เหี้ยแม่งแบบ
ไอ้เหี้ยเอาบ้าไอ้สัตว์
พ่อไอ้สัส
มึงจะแถดิฮะฮะมึงกลัวเหรอ
ทำทรงบุ๊กไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกมีปัญญาป่ะมึงอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เอาไม้บงมาบอกกูไอ้เหี้ยกระจอกมาป่ะฮะ
บุ๊กซีเกต
มีปัญญาว่ามึงไง
สิบเจ็ดพ่อมึงอ่ะสิบเจ็ดพ่อมึงอ่ะมาดิมาดิมาดิด่ามาดิเอาปะล่ะเนี่ยกูปิดไมค์เบาแล้วมาดิมาดิมาดิไม้บงมาบอกกูตั้งกระจอกมา
กูไอ้เหี้ยจอก นะ พ่อ พ่อ เอ๊ะทำอะไรวะ
เอามาดิมาดิ
ดิมาดิมาดิเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
บอกกูได้จอก
มาดิหนึ่งสองสามมาดิต่อประดาทุกกูเนี่ยพวกประดาทุกกูแล้วมึงแล้วมึงไหนยิงต่อประดาทุกกูตัวไหนไปถึงตามการทุกกูขนาดได้ประกำเหมือนยี่ไม่ได้แล้วแต่ไม่ได้ยี่ไม่ได้มา
มาดิหนึ่งสองสามตีตอบด่าทุกกูได้ความด่าทุกกูแล้วมึงแล้วมึงไหนตอบได้ทุกกูตัวได้ได้ทุกกูได้ยี่ไม่ได้แล้วพอตอบได้ยี่ไม่ได้
แล้วแป๊บเดี๋ยวกูดำแต่ไม่ได้หน้าตาไม่ได้คันหน้าตาดีไม่ได้ต่อเดี๋ยวกูตามการทุกกูต่อประคันยี่ไม่ได้ประคันแล้วมึงแล้วมึงไหนยิงต่อประการทุกกูแล้วมึงพ่อเด็กกูตามการทุกกูเยี่ยมกันเยี่ยมนะ
แล้วเดี๋ยวกูดำตามไม่ได้ตามไม่ได้ตามยี่ไม่ได้ตอบเดี๋ยวกูดำได้ทุกกูตอบไม่ได้แล้วมึงแล้วมึงไหนยี่ตอบได้ทุกกูแล้วพ่อเด็กกูดำได้ทุกกู
แล้วพวกพ่อเด็กกูตามการทุกกูเนี่ยพ่อเด็กกูตามการทุกกูเปิดไปข้างพ่อเด็กใครไปเยี่ยม
แล้วพ่อเด็กกูดำได้ทุกกูเนี่ยพ่อเด็กกู
ตายตายตาย
เสียงกูเปิดแต่ประการทุกกูเยี่ยมประคันเด็กกูไปควายแล้วไม่ได้ยิงได้ไม่ได้คิดว่า
แต่แกทุกกูเยี่ยมราคาเด็กกูไม่พอแล้วไม่ได้
แล้วพวกพ่อเด็กกูตามการทุกกูควายเงี้ยพ่อประคันหน้าตาประคันไปเช็ดพ่อประคันพ่อตาพ่อตาควายแล้วไม่เด็กกูตามการทุกกูควายบอกนี่กูทุกกูไม่ได้ตัวแบกกันดีไม่ได้ไม่ได้ที่ประคัน
คิดว่า แล้วพ่อเด็กกูดำได้ทุกกูเนี่ยพ่อประกันได้แบบประกันได้ประกันพ่อแต่พ่อแต่ควายแล้วเด็กกูดำทุกควายเด็กกูไม่ได้ตัวแบบดีไม่ได้มันดี
แล้วพวกพ่อประคันเด็กกูตามการ
แล้วพ่อ
ดูดาบเบียพ่อเด็กกูตามไปก้าวดูกูต่อยความมันได้ไปต่อมาได้ประคันเด็กประคันรู้ดีแต่มันแต่พ่อเด็กประคันรู้ดีประคันประคันดีเด็กประคันดีที่ไม่ได้ไอ้ต่อความก้าวดูกูความแบบข้าพ่อเด็กกูตามไปได้มาเสียงกูพ่อแต่ประคันไม่ได้ไปต่อมาได้ประคันรู้ดีนะมันความแต่ประคันแต่ประคันรู้ดีประคันกันดูดีประคันว่าแล้วแป้มึงต่อไปเขาตามประคันก้าวดูกูที่ไม่เบิดดูดาเบียพ่อราคาดีดูดาเบียไม่ได้เด็กดำก้าวดูกูความเงี้ยพ่อประคันเด็กดำเหี้ยไอ้เหี้ยอ้วนดำทำขาทำก้าวดูกูดูดาเบียพ่อเด็กแบบราบีน้องเขาตายรู้ดีแม่เขาตัวนะพวกพ่อเด็กดำก้าวดูกูดูความบอกเด็กกูสู้กูไม่ได้สู้กูไม่กันดีแบบดำมันประคันเหี้ยไอ้ต่อพ่อแต่ประคันแต่ประคันยิงต่อประคันดูกูความมันได้ไปต่อประคันดูกูเหี้ยต่อความมันได้ประคันแต่ประคันได้ไปต่อประคันได้โอ้ยดำพ่อในคดีมันแต่
ตายตาย ตายเหี้ยตายตายตาย
ไอ้ต่อโอ้ดำประคันดูกูดูความดูดาเบียพ่อเด็กดำประคันดูกูดูต่อความมันได้ไปต่อเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยความไม่ด่าเหี้ยกระจอกเหี้ยกูด่าเบียพ่อมึงไอ้เหี้ยไปเสียงท้อนกูเหี้ยกระจอกไอ้ควาย
เออ บนบนบนอะไรเมื่อคืนนี้
กูเจ๊กระจอกไอ้ควาย
วิจารณ์ว่ามึงด่าฮะไอ้สัตว์ไอ้แม่ไอ้เหี้ยจนไอ้สัตว์ไอ้ไอ้เด็กเหี้ยนี่ด่าไม่เป็นนะเหี้ยกระจอกให้กูด่าฟรีครับไอ้กระจอกได้คลิปครับไอ้เด็กเหี้ย
บนบนอะไรบนอะไร
กูไม่ข้ามครับเหี้ยหม่ำไอ้เหี้ยพอกูด่ามันก็ไม่ด่านะไอ้สัตว์เหี้ยมันนั่งเปิดเสียงสะท้อนกูไอ้เหี้ยหม่ำไอ้ควายไอ้เหี้ยจกมกไอ้เหี้ยบ้านก็จนนะมึงไอ้สัตว์ฮะ ทำเหี้ยได้มึงไอ้เหี้ยกระจอกแม่ข้าครับไม่ต้องมาเกาะไหล่กูครับไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยจนไอ้เหี้ยลำพังบ้ามอยู่ในกระท่อมเล็กๆเลยเหี้ยกระท่อมคุณยายเนี่ยที่กระจอกไว้ไปเหรอครับที่เด็กโง่เข้าใจปะฮะ เหี้ย ชื่อหมาวัดไอ้สัตว์ เหี้ย
Hey, wake up.